ไปดูเรื่องนี้กันท่านผู้ชมนะฮะเรื่องที่ฟังแล้วมันบีบหัวจิตหัวใจซะเหลือเกินสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือใครที่มีแบบญาติพี่น้องเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะฟังข่าวเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันทำได้ยังไงหัวจิตหัวใจมันทำด้วยอะไรคนแบบนี้เมื่อวานนี้วันที่14มีนาเนี่ยช่วงเวลาประมาณสัก 18 นาฬิกาท่านผู้ชมนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะเนี่ยเขารับแจ้งเหตุว่ามีเด็กชายเนี่ยวัยขวบเศษเสียชีวิตภายในบ้านหลังหนึ่งในซอยประชาอุทิศ 14 เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเนี่ยก็พบว่าบริเวณหน้าบ้านไม้ชั้นเดียวเนี่ยก็มีนางจิตเนี่ยอายุ 48 ปีซึ่งเป็นยายของเด็กกำลังอุ้มศพน้องนาวาท่านผู้ชมนะฮะน้องเนี่ยวัยแค่ขวบกับ4 เดือนนะข้างๆกันก็มีคุณแม่เนี่ยนางสาวปนัดดาอายุ 21 ปีเนี่ยกำลังร้องไห้อยู่ด้วยความเสียใจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบร่างกายน้องนาวาเนี่ยก็พบว่าตามร่างกายน้องเนี่ยทั้งตัวท่านผู้ชมนะฮะมีรอยฟกช้ำแล้วที่สำคัญปากก็แตกและน้องเนี่ยเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงจากของแข็งไม่มีคมเมื่อตำรวจเนี่ยเข้าไปดูในบ้านเนี่ยก็พบกับชายคนหนึ่งชื่อว่านายโคจิหรือนายตะวันอายุ 23 ปีซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของน้องนาวาแต่โคจิเนี่ยปฏิเสธนะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องตำรวจเนี่ยก็จึงคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สน.ราชบูรณะขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจก็สอบปากคำนางสาวปนัดดาด้วยแม่ของน้องนาวาเนี่ยแหละมันเกิดอะไรขึ้นปนัดดาเล่าอย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าสามีเก่าเนี่ยพ่อของน้องนาวาเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่เดือนกันยาปี 64 ปีที่แล้วและเมื่อ2 เดือนก่อนนี้เนี่ยนะหนูก็ได้พบกับรักใหม่ก็คือนายโคจิเนี่ยแหละโคจิเนี่ยทำงานเป็นไรเดอร์ของแอปพลิเคชันส่งอาหารสินค้าแห่งหนึ่งส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็ทำงานร้านคาราโอเกะก่อนเกิดเหตุเนี่ยคืนวันที่ 13เนี่ยก่อนจะไปทำงานเนี่ยเธอก็ฝากน้องนาวาไว้กับโคจิ จนกระทั่งเลิกงานเนี่ยเช้าวันที่ 14 เธอก็กลับมาบ้านกลับมาก็มาเจอน้องนาวาเนี่ยนอนอยู่ก็ยังหายใจปกตินะเธอก็กลับไปนอน นอนก็ตื่นมาช่วงบ่าย 3ก็พบว่าน้องนาวาเนี่ยเสียชีวิตแล้วจึงโทรศัพท์ตามนางจิตแม่ของตนเนี่ยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาเนี่ยแหละแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกพบความผิดปกติอย่างหนึ่งเมื่อสอบถามนางสาวปนัดดาเนี่ยว่าโคจิอยู่ที่ไหนปนัดดากลับตอบว่าไม่อยู่บ้านโคจิเขาออกไปทำงานแต่ตำรวจเนี่ยเขาเข้าไปในบ้านเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาเจอโคจิเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวทั้งสองเนี่ยทั้งโคจิทั้งปนัดดาเนี่ยไปแยกสอบปากคำเพราะพบพิรุธในการให้การของทั้งคู่และการตรวจสอบประวัติของโคจิเนี่ยก็พบว่าเคยมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายครั้งด้วยและหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสอบปากคำนานกว่า4 ชั่วโมงสุดท้ายโคจิเนี่ยสารภาพนะผมเนี่ยแหละครับเป็นคนทำร้ายร่างกายทุบตีน้องนาวา โดยหลังจากที่แม่เด็กออกไปทำงานตอนกลางคืนนั้นเนี่ยก็ฝากน้องนาวาไว้ผมดูแลปรากฏว่านาวาเนี่ยอุจจาระออกมาขณะที่ตนเนี่ยโคจิกำลังนำผ้าอ้อมเนี่ยสำเร็จรูปเนี่ยก็คือแพมเพิร์สเนี่ยแหละมาเปลี่ยนให้แต่นาวาเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาทำให้เลอะเทอะเลี่ยราด ตนก็รู้สึกว่าหงุดหงิดโมโหแล้วทุบตีทำร้ายเด็กไป นอกจากนี้เนี่ยตรวจปัสสาวะของโคจิเนี่ยฉี่ก็ม่วงเพราะเสพยาบ้าไปเจ้าหน้าที่ยังคุมตัวนายโคจิและนางสาวปนัดดาเนี่ยไว้สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งณขณะนี้ก่อนจะแจ้งข้อหาและดำเนินคดีส่วนศพของน้องนาวาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะนำไปส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเพื่อนำผลมาประกอบกับสำนวนคดีต่อไป จบข่าวฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆบ่อยซะเหลือเกินพ่อเลี้ยงตีลูกเลี้ยงเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะไม่รักไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขาคุณแม่ก็ต้องคำนึงด้วยนะรักฉันก็ต้องรักลูกฉันด้วยไม่ใช่รักฉันแล้วเธอไม่รักลูกฉันแล้วมันจะอยู่ยังไงวันนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความสุขผมบอกให้ฟังนะคุณรักกันใหม่ๆเนี่ยคุณไม่รักลูกฉันไม่เป็นไรฉันรับได้ฉันดูแลเองได้แต่คุณลองนึกนะอยู่กันไปนานๆเนี่ยและณวันหนึ่งเนี่ยหัวจิตหัวใจลูกคุณโตขึ้นทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้ถูกความรักเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไรมีอย่างนี้สู้ไม่มีดีกว่าถ้าคุณแม่หิวออกไปกินนอกบ้านจบผมพูดให้ฟังอย่าโกรธผมนะผมพูดด้วยความตรงๆอย่างนี้แหละถ้าแม่หิวแม่ออกไปกินนอกบ้านไปนัดกันนู่นซัมเย่กันตรงนู้นนู่นนะไม่มีปัญหาอย่าให้ลูกรู้อย่าให้ลูกเห็นถ้ารู้ว่าเขาไม่รักลูกเราอย่าให้เขามาอยู่ใกล้ลูกเราและเนี่ยไปช่วยปกปิดเนี่ยรักมันมากขนาดไหนเนี่ยคบกันมากี่เดือนเอง2 เดือนที่แล้วผัวตายเดือนกันยาปีที่แล้วกี่เดือนเองวะไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีเลยมีรักใหม่ซะแล้วอีหนูเอ้ยหมดคำที่จะพูดจริงๆนะขอบคุณครับ